Last chest.
อ๋อสวัสดีครับเราก็มีอยู่กับ The Sims สอง นะครับ ใน part นี้เราก็เราไม่อยู่อพาร์ตเมนต์แล้วเราจะมาอยู่นี่นะครับบ้านใหม่ผมซื้อบ้านใหม่นะครับ เบสิกกับบ้านใหม่ บ้านใหม่เฮ้ยมันเอาเชือกมาจากไหนวะ แม่งก่อนอื่นนะครับ ทีวีมีแล้วมีอะไรหมดแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์เออซื้อรถกันฮะ เราต้อง รถไม่ต้องแบบกากๆครับ <laughs> เอานี่เลยฮะ เอิ่มนี่นะฮะ อืม เราต้องกระบะเลยครับอ่าเดี๋ยวลดเสียงแป๊บนึงครับ เสียงนี่ ให้มันต่ำๆลงหน่อยครับ เรียบร้อย เออ เดี๋ยวดูกันนะครับงาน <coughs> โอ้ แม่งไอ้ part ที่แล้วแม่งก็วันจันทร์แม่งก็หยุดแม่ง วันนี้เล่นแม่งก็ยังหยุดนะฮะ เดี๋ยวนะครับผม ขับถ่าย ใช้ เดี๋ยวเราพอถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะมา เอ่อ ทำอะไรกินกัน ฮะ ใช้สูตรดีป่าวะไม่ใช้ดีกว่า ไม่ใช่เราต้องไม่ใช้สูตรนะครับผม <coughs> เอาเฮ้ย ยังกินอาหารเดิมๆเอางี้ดีกว่า <laughs> คิดอะไรออกแล้วนี่ <laughs> โทรนี่ เราจะกินพิซซ่านะครับ เรารู้อยู่แล้วมีตั้งห้าพันบาท <laughs> แม่งรวยจริงอาหารจีนอาหารจีนเป็นกล่องอะ พิซซ่าดีกว่าคนรวยนะฮะ คนรวย คนรวยนะครับอย่าผวนผม คนรวยก็อวยลนนะฮะ พิซซ่าของคุณกำลังจะไปถึง งั้นกูไม่จ่ายได้ไหม <laughs> เอามาวางแล้วต้องจ่ายไหม เออไปนั่งดูทีวีรอกัน เมื่อกี้เข้าห้องน้ำแม่งลืมล้างมือ ช่างแม่งนะฮะ เออ ผมว่า ผมว่าเออมันพิซซ่าเอามาแล้วเอาไม่ใช่นึกว่า ส่งพิซซ่าเฮ้ยน่ารักแก <laughs> ชื่อ หนึ่งน้อยฮะ ช่างแม่นะฮะเราจะกินพิซซ่านะครับ เออคือว่าผมว่าพี่มาช้าไปนะครับเดี๋ยวบอกว่าแป๊บเดียวนะฮะ รถแม่งก็ควันเยอะนะครับดูรถผมฮะเท่กว่าพี่ก็ <laughs> อ๋อ เอา ให้มาเอาพิซซ่าไม่ได้มาเอา หนังสือพิมพ์แล้วมึงไปไหนเนี่ย เอาเฮ้ยรับของ หามึงก็ยืน มึงจะหนีไปไหนแล้ว เชี่ยนี่ มันเดินออกมาแล้วเนี่ยแม่งก็เดินหนีกู
Poronchufa.
จะตบหัวหลุดเลยมึงไม่ต้อนรับมึงมึงกลับไปได้แล้วขอบคุณครับพี่ แม่งตั้งสี่สิบบาทใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจเออกูหิวรีบกินเถอะ มึงรีบเด็กเถอะ หิวแล้วเว้ย เออ เออ แม่งลืมให้ล้างมือแม่ง โอ้โห รถแม่ง รั่วจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชมพิซซ่ากันนะฮะ ดูนะฮะ ดูพิซซ่า โอ้โห เหมือนจริงมากนะครับ เออ ก็คือวันนี้เป็นวันหยุดของเจ้าเบสิกนะฮะเราก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำงาน เออเดี๋ยวหาอะไรเล่นหนุกๆนะครับผม เอ่ม อืม เล่นบาสก็ได้ครับ กี่บาทวะเนี่ยโอ้โหสองพัน เบสิกก็คือนักบาสนะครับผม นี่เลย สองพันกว่าบาท เฮ้ยมึงยังกินไม่หมดอ่ะเบสิก กูไม่กินแล้วสัตว์เออ มาเล่นบาสดีกว่า นี่ เย้ อ่ะอีกอีกอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งส่วนหลังบ้านแม่งเท่ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เออแป๊บแป๊บแล้ว อืมโอ้ยไอ้ จุยแล้วนะโหดาวเทียมเนี่ย เออ อืม มีแค่สองสามคนผู้หญิงสูง ต้อนรับ ต้อนรับ เอ้า จะต้อนรับทุกคนน่ะ เออเดินมาหาเลย ต้อนรับ ทำไมมันต้องต้อนรับทีละคนวะ ไปเด็กพิซซ่าต่อนะครับ เบสิกไม่ต้องมาทำวันนี้ทำไมทำไมผมไม่ต้องไปทำงานน่ะ สัตว์ก็วันนี้มึงหยุดอ่ะมึงจะไม่หยุดเงี้ยมึงจะทำให้กูก็ได้นะ <laughs> เอาต้อนรับทุกคนอ่ะนั่งกินพิซซ่าอยู่เนี่ยมึงกวนกูเนี่ย สัตว์ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเอ๊ะโห เชี่ยนี่มึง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 จะอะไรละฮะมึงเอาพิซซ่ากูไปแดกเหรอฮะ เดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวมึงเดินเดี๋ยวมึง เอาพิซซ่ากูไปแดก เออมึงอยู่ข้างนอกไปมึงต้องเข้าบ้านกู เช่นนี่ดูอะไรเนี่ยฮะ มันเปลืองค่าไฟเนี่ยรู้ไหมเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย มาดูแมวป่าอีก พอแล้วเพอเจอร์อย่างนะฮะ นี่นะครับ อืม เราทิ้งบ้านให้มันดูแลนะฮะเราไปทำสัญญาณการขโมยครับรถ รถนี่เราซื้อมาตั้งเอ่อ ซื้อมากี่บาทวะ สองโอ้โห เฮ้ยอย่าบอกนะ ราคาแม่งเท่ากับแป้นชุดบาสโอ้โห แม่งเลย เอาเฮ้ยเมื่อกี้มาสามคนแม่งเพื่อนมึงทิ้งเราอะ เอา กลับมาแล้วเอาไอ้สัสตอนกูอยู่แม่งอยู่กันครบพอกูไปแล้วมึงกลับหมดเลย มึงทิ้งกูอีกแล้ว เจ้าดูเหมือนว่าสมาชิกเพิ่งซื้อเดอะเกมมา ซื้อเชี่ยอะไรอ๋อเออ part ที่แล้วซื้อซื้อมาแล้ว งั้นเราต้องซื้ออ่า PlayStation โอ้โหใครทักเฟซมาแม่ง ล้อกันดิวะ อ้าวเฮ้ย นี่ไง นี่โอ้โหห้าร้อยกว่าเครื่องแม็กซิม ต้องทำการวางไว้ตรงนี้ เล่นนี่เล่น The Sims สามครับ ซึ่งเราเล่นอยู่นะ อ๋อ The Sims สามนะครับอันนี้ก็คือเอ้ยจะทักเฟซเชื่ออะไรนั่นแหละเนี่ย อันนี้คือ part สามนะครับ นี่ทำการจบ The End นะครับผม